ยันปลายันปลา เอ่อ ซากุระฟูบุกิ
ใส่กู
อุ้ยลืมแดดไอ้เหี้ยลืมแดด
อีล้อเลี้ยวอะบ่แม่น อีลูเมีย
ชิบหายแล้วฟาร์มซ่าแล้วจะบนจะบนจะบอจะบอ
เติมล่างนี่ตายละ
เอ้ยจะเวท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 กูน่าน่าดูทรงน่ะเรียบร้อย
ไฟฟ้าเติม เอ้ยกูบ่มีสกิลแล้ว
อุ้ยเหี้ยอุ้ยโอ้
เรียบร้อย
ยควาย ไหลหาบอม
ป้อมนี่ใส่
เนี่ยไอ้เหี้ย แค่นาลีน่าจะมักโลกไอ้สัส เลือดน้อยไปเลย
ได้นะได้นะ
พุ่งนี้
ได้นะ
รอรอรอ
รอฉันรอเธออยู่ไม่ได้แดดไอ้เหี้ย
บอสุ
โอ้แดดสองเทียไปทางคุณ ไกลเกิน จ้ะยังถือกูอีกไอ้เหี้ย
เอ้ยสวยนั่นน่ะ
ข้างบนนี่อย่างวะนะ เทียนเจ็บมาก โอ้แม่งมีบอร์ด
โป๊กสองนะ
เฮ้ยกูงัด
จะตาย
เฮ้ยคัดสามคัดสาม
สวยจัดโคตรคุ้ม
โอ้โหได้หมด
แล้วก็ไม่ได้แอสซิสต์ตัวหนึ่ง
เรียกคัดสามโคตรสวยเฮียโอ้โหควอดคิวต้นเกมไอ้เฮีย ชิบหายแล้ว บอกเลยชิบหายแล้ว ข้างนั้นน่ะชิบหายแล้ว โอ้โหลาดมังกรกูอีก
เอ็ดขึ้น
อุ้ยไอ้เฮียละไหลเลยไอ้เฮียอย่างวะน่ะ
เหลือมึงหน่อยแล้วมาไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยต่อแถวเร็วจังวะ
เหลือน้ำยากไอ้เหี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
พลังสอง
คัดไว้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  กูโดดไปเลยเนี่ยของมึงเนี่ย
กูโดน
ดีมัน ขึ้นเยอะ
โอ้ยอย่าแดดว่าขามไอ้สัส
เอาสองบาทไปนี่
ได้ได้ มันขอมาเหยียบมันก่อนนะ
มี เห็นเห็นตึบเอาเลยนะ
ไม่ไม่รอรอมันโดดมาก่อนเข้าไปเอา นี่ไง
ทันพอดีอยู่
อุ้ย
ต่อด้วย
ไหวไหวไปละ
อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ
ออกแต่เลือดได้ไหมเนี่ยเหี้ย
อุ้ยยาน
มันห่าวจังวะ
มึงมาไหนเนี่ยไอ้เหี้ยยี่สิมาลาทีมกูนี่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มึงมีประโยชน์ไงมึงมีประโยชน์ไงเอาไปบ่คือ
ขอโทษนะ
ไม่ได้เห็นเราพูดด้วยนะไอ้เหี้ย เห็นฟันเอ้ยขาไม่ได้เนี่ยขาไม่ได้ขาไม่ได้
นี่ฟิน
ได้บ้าน
เหี้ยที่ใจทุบ
เอ๊ะกดแข็งหนี
ได้บ้าน
ไม่ใช่ชิงแล้วนะ
มาดิ โอ้โห ผมเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
ใช่หมดเลยวะ เบิดละเบิดละ อื้อเข้าเลนนะ นี่กูเล่นกูกูโดน
คัดได้บ่คัดได้บ่เรากูกูรับเว็บให้ แย่มันเขาเล่นอ่ะ
ตามไม่หนี
เล่นตามไปกูปิดให้ซอยได้อยู่
น่าจะตาย พอเขาเลย
อย่ามาอยู่นำกู ปากกลางอยู่หั่น
เมดอาจจะเดินนะเมดอาจจะเดินนะ
โอ้ยเหี้ยฟิก กูได้ผิวเดียวไอ้เหี้ย
มาดิสัตว์มาดิ
ชีวิตนี้
มาดิสัตว์
กลางหายไปแล้วเพื่อน
มีแต่แอซิดหาโต ถ้ากูเก็บควาดคิ้วต้นเกมนะบ่ใช่ทอนนะบอกเลย โคตรเกิดอะตอนเนี้ย บูยานมี
ลองไป
กูได้กูได้บูกูได้บู ยานเจ็บมากยานเจ็บมากยานเจ็บมาก
กล้าลึกแล้วมั้ง
อะไรครับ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 
เอตันสอง
เวทต่อได้เนี่ย กูเวทต่อกูเวทต่อ
โดดนี่กูตามเลยนะเนี่ย
กูได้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  ยานปลาแตกยานปลาแตกเว้ย
ได้บนนั่นน่ะ ไม่มีฟิกเลยวะโอ้กูนึกว่าจะอันตีฟังมันไอ้เหี้ย
ยันอยู่
อุ้ย ตันหมด อุ้ยชิบหายแล้ว
ตัน
ยันยันหาย
แม่งเอ้ย
ไอ้ขึ้นไปแล้ว
ที่จะตายหมดเลยอย่างนั้น
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูตันให้ไอ้เหี้ยว่าสันตาย
ครับวันนี้ลิเวอร์พูลนะครับผม
<laughs> เอาอีกแล้ว
รอแดกครับรอแดกเมื่อคืนกินเต็ม ละ
แมนยูอ่ะกินเต็ม
หกสี่อะ
นี่นะครับบินเมื่อคืนนะครับบินเมื่อคืนกินเต็ม
แดงเกินนะ
อุ้ยเจ็บจัง
เหี้ยตันสองเลยเหรอ ไม่เคยเล่นตอนไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย คุ้มสองบัฟเลยเนี่ยไอ้เฮีย จะจบแล้ว ถ้าดาบแดงกูมาลู่มือครับบอกเลย แรงจัด อุ้ยทำสามเลนด้วยเหี้ยเว็บเว็บชนสามเลนโคตรสวยอ่ะ ต้องตีเลยดีกว่า เจ็บมาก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 
มันบ่ตายกูโปกไปแล้วไอ้เหี้ย ตัน โอ้ยเหี้ยมาหลอดแรงจัง
ดาบแดงจะมาแล้วอีกยี่สิบบาท
อืมโดนกูด้วย
อู้เจ็บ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 
กูโดนอ่ะ ดีไป
ไปบน
อ๋อเออ เออปล่อยปล่อยแล้วทีมเจ็บเบิดเหี้ย
ทันอยู่
มีคนสอนมาหลอดป่ะเนี่ย ผมมี
สายว่าไง
โอ้ย
ในรางสอง
เหี้ยมังกรจะตายแหละมันเคลียร์เว็บโหดจัด
คิวตีเลยอยู่ในเนี่ย
เออ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหมังกรตายเหี้ย เกือบโยนกูเจ็บนะ ได้ได้บ้านโอเคโอเคมีบนอีกมีบนอีก
เดี๋ยวมาโดนบอล โดนบอลสองตัวอ่ะ
กูเข่าลูกเมียได้นะ ตายตายลูกเมียตาย
เดี๋ยวฟิกด้วย
เจ็บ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 โดนไปฟันหนึ่งเกราะหนึ่ง เอาไปบ่อเบาะ ล้อเข่ากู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 ล้อเอลสูนะสองวิสองวิ
ฟิกฟิกไถ มันยิงแครี่เฮา
โอ้โอ้
เนี่ยถึกสาบไปแครี่กู
ต้องลบยังเนี่ย หมดเลยหมดเลยครับหมดเลยครับเจ็บว่ะ
ตันโดน
ออโดนระเดนาบ้านนี่เฮียย่ำได้จะได้บ้านเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
บ่ไหวพอกันนะ
นะพี่
พอกันพอกันทอนมาอยู่ละเฮียทอนเจ็บ
เก็บไอ้เหี้ยมันลงลมเลยเหี้ย
<laughs> คุ้มสองบาทได้นะเนี่ยเฮียมันออกมายากเลยหรอ เฮ้ยเฮ็ดเหี้ยเนี่ย กูทำบนนะ
คุมนี่ไหม ไปอยู่อ่ะ
ตีได้นั่นน่ะ
ตีได้ติด
มันอยู่ในหมดเลยอ่ะ
พี่ก็เกิดปะ ระวังระวังลูเมียลูเมียอันตีอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
กูไปอยู่ อันไงเกือบโดนนะน่าไอ้เหี้ยนิดเดียว
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยใครขึ้นรีบปล่อยถูกวะอย่าได้ดากวะ
สองพันนะเมื่อกี้เนี่ย
กู
รีบจังวะ กูไปกูไป
ได้กูโดน
อยากได้ก็เกิดก่อนวะไอ้เหี้ยอีกสี่ร้อยเนี่ย
โอ้โหหายเลย
อุ้ยสวยจัด เฮ้ยกูมีก่อเกิดนะเนี่ย สวยมาก อุ้ยเอ้ยกูเอาเอสูได้เนี่ย
ชาติ
เจ็บมากเจ็บมาก
ตายบอลกูน่ะ
กูไม่เกิดกูไม่เกิด จบแล้วจบแล้วจบแล้วอะไรอะไรอะไรเนี่ย
โอ้ยเกือบ
ใครห้าววะ เอาไอ้สูก็ตายคาบ้าน
เนี่ย
นี่ไง
ข้าบ้านนี่
นี่ไงไอ้เหี้ยไปร่วมเขาคาบ้านเนี่ย เข้มจัดไอ้เหี้ยเดินไปว่า เดินโหดจัดเอาอะ เข้มมากเข้มมาก แต่ว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทอนน่ะแม่งตัดช็อตกูไอ้เหี้ย กูยก มันไถเทมันไถมาอย่ามันโดดมาอย่ากูยกสามมาไอ้อันติกูอะ ลำดาบอุ้ยพี่เสย มาจัดมาจัด บอกแล้วยังไงกูเอาจริง ตอนนี้กูกดหากูเล่นไม่ซื้อ
เองสกอร์พวก พวกกูเล่นดีนะ
บ่บ่มึงเล่นกระจอกอยู่
ตอนนี้กูกดหากูเล่น